สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์สวยๆกันต่อนะครับผมโอเคเช้านี้ผมขออนุญาต เอาเคสทรง OM อ่ะ เดี๋ยวผมเอามาจับคู่กับตัวกีตาร์ FG 202ที่ผมเคยทำคลิปลงไปให้แล้วรอบหนึ่งนะครับผมหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นแหละแต่ว่าผมอาจจะลงไว้แค่ไม่กี่กลุ่มเดี๋ยวขออนุญาตลงให้ใหม่ผมจะเอาเคสใบนี้มาจับคู่กับ202นะครับผมสวยนะ เคสสวยมากเลย อันนี้เป็นเคสใหม่เบิกเป็นเคสมือหนึ่งเบิกใหม่เลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพเคสก่อนนะครับผมสวยมากนี่ ประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกลายหนังค่อนข้างที่จะสวยอยู่หนาปึ๊กเลยนะครับผมอันนี้เรียบร้อยแล้วเคสเดี๋ยวเรามาดูตัวกีตาร์กัน ขออนุญาตลงให้ใหม่นะ ว่าบางทีผมลงผมก็ลืมไปว่ามันมีของเหลืออยู่ มันจะใส่พอดีกับตัวกีตาร์เป๊ะเลยนะครับผม เอาลืม ปึ๊บ นี่ ตามนี้เลยครับผม FG 202 Japan ใครที่อยากได้งานญี่ปุ่นสวยๆเอาไว้เล่นนะครับผมอันนี้ผมให้ไปกับเดี๋ยวผมจะจับคู่กับเคสใบนี้เลยนะครับผม ผมชอบมากเลยเวลาเราใส่ไปแล้วมันไม่ขยับมันจะแน่นปึ๊กเลยนะครับผม นี่ตามนี้เลย ข้างในก็จะเป็นกำมะหยี่สีตามในรูปนี้เลยค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อน <coughs> สวยนะมันเป็นหนังสีน้ำตาลออกคลาสสิกคลาสสิกดีนะครับผม โอเคอันนี้เคสเนี่ยมันมา เดี๋ยวให้ไปคู่กับเคสใบนี้เลย ตัวนี้จะเป็น FG 202บางทีผมก็ลงไว้แค่ไม่กี่กลุ่ม ลืมไปว่ามันเหลืออยู่ <laughs> ผมขึ้นเป็นสายเบอร์11ให้นะกำลังดีเลยนะครับผมFG 202 Japan นะครับผม ใครที่อยากได้ Yamaha ญี่ปุ่นเอาไว้เล่นนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์อีกตัวหนึ่ง เนื้อเสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้คือจริงๆ Yamaha เล่นไปเถอะน่าเล่น เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟัง ประมาณนี้ครับผม คอเล็กนะตัวนี้คอเล็กจับง่ายสำหรับคนที่ นิ้วเล็กๆหรือว่าใครที่ตัวเล็กๆหรือว่าลูกหรือหลานที่กำลังเริ่มหัดเล่นกีตาร์ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกัน ขออนุญาตใช้คาโป้ก่อนแป๊บนึงคือผมเล่นกีตาร์ผมชอบใช้คาโป้ เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ก็ถามว่ามีริ้วรอยไหมคือมือสองอ่ะมันก็มีริ้วรอยบ้างมันก็เป็นธรรมชาติของกีตาร์นะครับผมผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะเยอะ มันก็อาจจะมีตำหนิบ้าง เสียงดีนะตัวนี้ เดี๋ยวผมขอให้ดูริ้วรอยกันก่อนนะครับผมอย่างตรงเนี้ยมันก็จะจางๆไปนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าไม่ซีเรียสสำหรับคนที่เอาไปใช้งานนะครับผมถ้าใครเอาไปใช้งานก็ไม่ซีเรียสตรงขอบมันก็อาจจะมีบ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับผมลูกค้าดูไปด้วยนะครับผมลูกบิดเดิมๆคอสวยเลยเป็นคอมะฮอกกานีนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลยตรงคอ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับผมอาจจะมีพวก ริ้วรอยขนแมวทั่วไปแค่นั้นเองพวกเศษขาวๆเนี่ยพวกริ้วรอยขนแมว นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่น่าเกลียดครับโดยรวมแล้วสภาพค่อนข้างที่จะสวยสภาพดีอยู่ครับผม ประมาณนี้ ข้างหน้าก็สวยนะครับผมก็อาจจะเป็นพวกรอยสะเก็ดไม้สีดำๆแบบนี้มันก็จะเป็นพวกเสี้ยนไม้นะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนี้เองนะครับ สายที่ผมขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์11นะครับผม อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมก็ ตัวนี้ ถ้าใครโอนเต็มก็ฟรีค่าส่งให้ไปเลยจริงๆค่าส่งอ่ะประมาณเกือบ300แล้วนะครับผมถ้ายิ่งแพ็ค พร้อมเคสด้วยอ่ะผมว่า ประมาณ320ได้เพราะว่าพวกนี้มันต้องแพ็คแน่นหนาแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างจะหนัก ถ้าโอนเต็มฟรีค่าส่งไปเลย 6,300 นะครับผมถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางก็ค่าส่งอยู่ที่250คือถ้าเก็บปลายทางอ่ะมันจะมีค่าเสียค่าแวกให้กับขนส่งอีกมันหลายอย่างจริงๆประมาณ300กว่าบาทเลยนะครับผมโอเคก็รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไปให้นะครับผมสนใจก็ทักแชทส่วนตัวกันเข้ามาได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับผม FG 202 พร้อมกับกล่องเคสไปเลยฟรีค่าส่งแบบโอนเต็มนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ